วิธีการทำ Blynk Automation ง่ายๆนะครับ ก็เข้ามาที่ template ของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ Developer Mode แล้วก็กดที่รูปเฟืองนะครับ จากนั้นมาที่แท็บ Data Stream แล้วก็เลือก Virtual Pin ที่เราต้องการจะทำ Automation แล้วกดจุด 3 จุดข้างบนขวานะครับ แล้วก็ Edit จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างตรง Advanced ให้เราขยับสวิตช์มาทางขวานะครับ ให้ On เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ออกจากหน้านี้ไป เสร็จแล้วนะครับ ออกจากแอปไปแล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีแท็บ Automation ตรงกลางขึ้นมา ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ Add Automation นะครับ จากนั้นให้เราเลือกว่าเราต้องการจะทำ Automation แบบไหนนะครับ ในกรณีนี้ผมใช้เป็น Device State นะครับ ก็เลือกที่ Template ของเรา มันก็จะขึ้นตัว Virtual Pin ที่เราเปิด Automation เมื่อสักครู่นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเราต้องการให้มันทำ Automation ใน Condition ไหนนะครับ ในกรณีนี้ผมใช้ Has Change นะครับ ก็คือให้มันทำ Condition ทำเงื่อนไข ตอนทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสถานะของ on off load นะครับ ก็คือจะให้มันแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นเรากด Done เข้าไป แล้วก็เนี่ยครับ ลองสังเกตมันจะมี when นะครับ เมื่อ on off load has change ก็คือ on off load เปลี่ยนไปนะครับ ให้ do this นะครับ do this ก็หมายถึงว่าให้ทำสิ่งนี้นะครับ แล้วก็กด add เข้าไป ผมจะให้มัน send in app notification นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ใส่ message ได้นะครับ จากนั้นกด Done ที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ name ที่ cover นะครับ ก็คือตอนที่เราปิดแอปเข้าไป แล้วมันอยากให้มันแจ้งเตือนเนี่ย ให้มันแสดงว่าอะไรนะครับ แล้วก็เลือกธีมได้นะครับ เสร็จแล้วจากนั้นนะครับ ตรง period นะครับ ให้เราเลือกระยะเวลาที่เราต้องการให้ทำ Automation นะครับ ให้เช็คเงื่อนไขนะครับ ในที่นี้ของผมจะใช้เป็น 1 second นะครับ ก็คือ 1 ทุกๆ 1 วินะครับ ให้เช็คเงื่อนไข เพื่อที่จะลองให้ดูนะครับ จากนั้นก็กด Done ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าแอปของเราปกตินะครับ ก็ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มปิดเปิดตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ มันก็จะลักษณะนี้นะครับ ก็คือมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่สถานะปุ่ม on off เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือปิดหรือเปิดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆในการเปิดใช้งาน Automation นะครับของ Blynk 2.0 นะครับ โอเคครับ